จริงๆแล้วเพลงพวกนี้มันเป็นเพลงในโบสถ์นะครับแต่ว่าตอนกำเนิดวูดดี้
ฮะ
กัตทีนะซึ่งเป็นเพลงเพื่อชีวิต เพลงเพื่อชีวิตจริงๆนะครับซึ่งเป็นบรรทัดฐานให้กับไม่ว่าจะแฮงค์วิลเลียมหรือบ๊อบดิแลนนะครับก็วูดดี้ กัตทีนะครับ
โอ้เป็น American song พี่แอดเนาะกี้คุยพี่แอดอยู่ว่า This Land Your Land นี่ใครแต่งพี่แอดรู้หมดเลยอ่ะ
อยู่รู้แต่เรื่องของคนเก่าๆแก่ๆเรื่องใหม่ไม่ค่อยรู้
เอานี่เจี๊ยบร้อง This Land Your Land นะเดี๋ยวพี่แอดจะช่วยร้องครับ
อะไรนะ
This land is my land, this land is your land. You
เพลงของใครนะพี่แอดอันเนี้ยที่เราเคยร้องกับท็อตอ่ะ
Woody Guthrie
ริกซี่โอเคเอาลองดู
แต่เขาเอามาจากเพลงนี่แหละเพลงสัญชา
เมื่อกี้ แต่ไม่ต้องห่วงถ้าร้องไม่จบกลับไป เออใช่
นี่เนี่ยนี่มีเรื่องที่มันมากเลยนะถ้าใครอยากจะสืบต่อนี่นะจดไว้นะ หนัง ชื่อ Bound for Glory แสดงโดยเดวิดคาราดีน รู้จักไหมครับเดวิดคาราดีน
เดี๋ยวคาราดีน
มาตายที่เมืองไทยนี่แหละพระเอกกังฟูเนี่ย
รู้จักไหมครับ
ไป search ดูนะครับ Bound for Glory มุ่งไปหาเกียรติยศน่ะ มันจะมีเพลงนี้แล้วฉากนั้นเนี่ยเขาอยู่บนรถไฟ แล้วร้องเพลงนี้ นะครับ This land is my land, this land is your land, from California to the New York Island มันเป็นอะไรที่
โอ้โห
ผมเข้าไปดูได้รอบเดียว วันรุ่งขึ้นจะเข้าไปดูปรากฏว่า ประเทศฟิลิปปินส์ถอดเพลงนี้ออกถอดหนังเรื่องนี้ออกเลยฉายแค่วันเดียว เพราะว่ามันเป็นเพลงปลุกม็อบ มันเป็นเรื่องราวของการปลุกม็อบให้ต่อสู้กับเผด็จการมาโกสตอนนั้นนะครับ
อืม
แต่ว่าก็กลับมาดูได้ใน YouTube ก็แล้วกันนะฮะไปค้นหาดูแต่ผมซื้อแผ่นมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงนี้กันครับไม่ต้องห่วงยังไงก็จบเพราะถ้าไม่จบเราจะร้อง ใช่ครับผม
ที่จริงเพลงเนี่ยเป็นเพลง ร้องต้อนรับโอบามาตอนขึ้นประธานาธิบดีด้วยนะเพลงนี้ที่หน้าทำเนียบขาว This Land Your Land
As I was walking down the highway, the sword about me, that is the skyway. I saw below me and one valley. This land was made for you and me. Let's go, go.
This land is your land. This land is my land. From California to the New York Island, forever foray to the God's water. This land was made for you and me. I run a rainbow, I follow my footsteps to Spanish and the sea, and round, round me the border side. This land was made for you and me. Let's go. This land is your land. This land is my land. From California to the New York Island, forever foray to God's water. This land was made for you and me. Let's go, go.
ขอเสียงปรบมือให้แอดคาราบาวหน่อยครับ
As I went walking down the highway, I saw the bunny that is the skyway. I saw below me in the valley. This land was made for you and me. This land is your land, this land is my land. From California to the New York Island, forever foray to the God's water. This land was made for you and me. Uh-huh.
ดีใจมากที่ไม่ต้องกลับไปร้อง You Are My Sunshine
คือมันทำนองเดียวกัน <laughs> เพราะว่าก็มาจากเพลงสวดกอสเปล ครับยุคเริ่มต้นของอเมริกันก็มาจากนี้แหละกอสเปล จากเพลงสวดแล้วก็กลับมากลายมาเป็นเพลง อย่าง Good Night Eileen อะไรเงี้ยก็เป็นเพลง
Good night Irene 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 Good night โอ้โห พี่อันนี้มันไลคูเดอร์หรือเปล่าฮะ Good
I
I
see you in
my dream.
Sometimes I live in the country.
คุ้มค่าไหมฮะ ซื้อบัตร 300 ได้ดูแอดคาราบาวเต็มอิ่มเลย <laughs> ได้ดูแบบเต็มที่เลย ซื้อ 300 ซื้อ 300 ได้เบียร์